สวัสดีครับ นี่คือช่อง ChickenGamie ถ้าจะจับเอาตัวละครในโลกการ์ตูนแต่ละตัวมาจัดอันดับว่าใครเหนือกว่ากันแล้ว บางทีมันค่อนข้างจะจัดได้ยาก เพราะปัจจัยอะไรหลายอย่างทั้งระดับจักรวาลพลัง พลังเสริมตอนนั้น การจับคู่ของบางคู่ที่มีตัวอย่างให้ดูได้น้อย ไหนจะความเบียวของผู้แต่งที่ออกแบบมาให้ตัวละครนี้เก่ง แต่ไงมาแพ้อีกตัวได้ง่ายๆเหมือนเล่นเกมเป่ายิงฉุบ แต่ถ้าเป็นเรื่องกระโดดผู้ชมอาจจะเห็นภาพได้ชัดกว่าก็ได้ จากตัวอย่างในการ์ตูนที่ผ่านมา และนี่เป็นการจัดอันดับเหล่าตัวเอกในโลกการ์ตูนที่โดดได้สูงที่สุด บางทีอาจจะมีตัวละครที่ผู้ชมคิดว่าลืมตัวนี้ไปได้อย่างไร ข้อมูลก็อาจจะมีตกหล่นกันไปบ้างนะครับ ทั้งนี้สามารถทักมาแนะนำกันได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูการจัดอันดับของแอดกัน ตัวละครตัวแรกที่กระโดดได้สูงที่สุดอันดับที่สิบครับ สไปเดอร์แมน จากการ์ตูนของฝั่งมาเวล เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีความสามารถในการกระโดดที่สูงมาก เราจะเห็นว่าเขาได้พลังแมงมุมมา แต่ก็ต้องจัดอันดับพลังกระโดดไว้ต่ำที่สุด เพราะคนอื่น สิบ อันดับต้นๆกระโดดได้สูงเกิน สิบ เมตรขึ้นไป สไปเดอร์แมนนั้นสามารถกระโดดสูงได้เป็นเรื่องปกติของเขาด้วยพลังแมงมุม ทำให้เขานั่งนิ่งๆอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องกระโดดไปตึกโน้นตึกนี้ตลอดเวลา ปกติแล้วเราจะเห็นสไปเดอร์แมนกระโดดขึ้นหน้าต่างบ้านชั้นสองได้ง่ายมากๆ หรือราวๆ ห้าถึงหก เมตร เพราะชอบเข้าหลังบ้านไม่ชอบเคาะประตู แต่เมื่อเทียบพลังแมงมุมแล้วเขาควรกระโดดได้สูงมากกว่า สองร้อย เท่าของความสูงหรือ สามพันหกร้อย เมตร ก็ราวๆ สามกิโลเมตรนะครับ กรณีได้พลังเห็บมา แต่เวลาปีนขึ้นที่สูงแล้วสไปเดอร์แมนจะชอบปีนป่ายมากกว่าจะเห็นได้บ่อยๆ แต่สไปเดอร์แมนจะกระโดดได้ไม่สูงไปกว่าหลังคาบ้าน อันดับที่เก้า มิโดริยะ อิซุกุ จาก My Hero Academia My Hero Academia ก็มาครับ ถึงเขาจะถูกจัดอันดับที่เก้า แต่ สิบ ตัวแรกถือเป็นระดับท็อปๆ ในเรื่องการกระโดดของมิโดริยะหรือเดคุ มีความสามารถพลังของ One for All ซึ่งทำให้เขามีความแข็งแกร่งและความเร็วที่ทำให้กระโดดได้สูงจากพลังที่สะสมไว้ที่ขา ในตอนหลังเขาเจอแต่คู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ไม่ต่ำกว่า สิบ เมตร มิโดริยะสามารถกระโดดขึ้นไปเตะได้สบายๆเหมือนใส่พลัง One for All ไว้ที่เท้า อันดับถัดมาลูฟี่จาก One Piece ด้วยพลังยางที่มีความยืดหยุ่นสูง ตามหลักพลังกระโดด สิ่งไหนยาวและยืดหยุ่นจะกระโดดได้สูงที่สุด ด้วยความเป็นพระเอกบวกกับความที่ไม่สามารถบินได้ ความสูงนั้นจึงเป็นเรื่องของแรงกระโดดอย่างเดียว ส่วนใหญ่แล้วลูฟี่มักกระโดดต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่ยักษ์เสมอ โดยเฉพาะฉากที่ต้องสู้กับไคโด ลูฟี่น่าจะกระโดดได้สูง ไม่ต่ำกว่าภูเขาย่อมๆลูกหนึ่งหรือ สิบห้า เมตร แล้วเกียร์ไหนที่น่าจะโดดได้สูงที่สุด แอดประเมินว่าเกียร์สี่นะครับ ที่ทำให้เขามีความเร็วและพลังยืดหยุ่นร่างกายที่สูงที่สุด จะเห็นได้ว่ากระโดดแต่ละครั้งสูงมากทีเดียว ส่วนคนนี้คาฟก้าจากไคจูนัมเบอร์เอท ตัวละครมาใหม่ที่ร้อนแรงที่สุด คาฟก้ามีความเป็นพระเอกเต็มเปี่ยม ตามแบบ pattern พระเอกโชเนนมังงะทุกอย่างทั้งรักเพื่อนพ้อง ได้พลังมากจากการเสียสละปกป้องเพื่อน แถมยังเกลียดตัวโกงเป็นที่สุด ด้วยความสามารถของสัตว์ประหลาดและความลับทางด้านกายภาพที่ยังเปิดเผยมาไม่หมด ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังได้โชว์ความสามารถกระโดดด้วยพลังไคจู สามารถกระโดดได้สูงมากๆจากฉากที่เขาต้องใช้พลังเต็มที่ต่อยก้อนพลังระเบิดให้กระเด็นด้วยพลังที่มีความสูงที่ทำได้ไม่น้อยกว่าตึกระฟ้าสูงๆเลยทีเดียว หรืออาจจะมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร คนถัดมาอุลตร้าแมน ถึงแม้เราจะเห็นอุลตร้าแมนส่วนใหญ่ยืนสู้อยู่กับพื้น มีฉากเป็นตึกรายล้อม คืออุลตร้าแมนไม่ค่อยจะบินสักเท่าไหร่ แต่แต่บินได้เป็นบางคน จะเห็นตอนกระโดดแปลงร่างได้ชัด ก่อนจะแปลงเขาต้องตั้งท่าก่อนแล้วโดด อุลตร้าแมนจะกระโดดได้สูง อาจจะสูงขึ้นไปยืนอยู่บนยอดตึกได้เลย ถึงแม้ว่าจะไม่มีฉากมาเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสูงแค่ไหน แค่การกระโดดของเขาน่าจะสูงพอๆกับตึก สิบแปด ชั้น หรืออาจจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของความสูงของตัวเอง เวลาแปลงร่างยักษ์ ต่อไปจะเป็นเหล่าฮีโร่ที่กระโดดได้สูงพลังเวอร์วังอลังการครับ The Hulk จาก Marvel Comics เราดูฮักจากความมันและความสะใจเวลาฮักโกรธและทุบข้าวของพังทลาย เมื่อก่อนดูเอามันอย่างเดียวจริงๆ เนื้อเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องสำคัญสักเท่าไหร่ เจ้าฮักนี้นอกจากพลังมหาศาลจากการทุบแล้วพลังกระโดดก็ด้วย ฮักสามารถกระโดดขึ้นไปจับเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินอยู่บนฟ้าหรือ กระโดดจากตึกหนึ่งข้ามไปอีกตึกหนึ่งได้อย่างสบาย เหมือนโดดจากหัวซอยไปท้ายซอยได้เพียงการกระโดดแค่ครั้งเดียว ฮักมีพลังมหาศาล ถ้าเปรียบเทียบจากสเกลพลังหรือตัวอย่างซีรีส์ที่ดูมาคือเขาน่าจะกระโดดได้ไกลเป็นไมล์หรือราวๆเป็นกิโลเมตร และความแข็งแกร่งจะมากขึ้นด้วยเมื่อเขากระโดด โกคูจากดราก้อนบอล โกคูนั้นเรื่องพลังความ โอ พี นั้นไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ จริงๆคนที่กระโดดได้สูงไม่ใช่แค่โกคูคนเดียว แต่น่าจะเป็นแทบทุกคนที่สู้ได้เลยที่กระโดดได้สูง แต่ทีนี้แอดขอเลือกเอาคนที่เก่งที่สุดมาคนเดียวพอ โกคูเป็นหนึ่งในตัวละครที่กระโดดได้สูงและไกลมากๆ ไม่ใช่แค่การกระโดดแต่ถึงกับบินได้เลยทีเดียว นับจากพลังการกระโดดจากการต่อสู้แล้วไม่นับเวลาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็มากเวอร์ระดับโดดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศของโลกได้เหมือนจรวดพุ่งเลยทีเดียว อันดับถัดมาครับ โฮมแลนเดอร์ จาก The Boys ถึงแม้ว่า โฮมแลนเดอร์ จะมีที่มาจากการ์ตูนที่เขียนขึ้น เพราะอยากจะเห็นฮีโร่ในด้านมืด แล้วก็เอามาเขียนเป็นการ์ตูนที่โหดเลือดสาดที่ให้อารมณ์ที่เหมือนแอนตี้ฮีโร่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวนี้คืออีกร่างหนึ่งของซูเปอร์แมนที่เป็นด้าน dark side เพราะฉะนั้นพลังย่อมสูสีกันแม้เราจะไม่ได้เห็นเขาต่อสู้กับพวกซูเปอร์เหล่าร้ายสักเท่าไหร่ พูดอีกอย่างได้เลยว่าตัวเขาต่างหากที่เป็นตัวร้าย เพราะฉะนั้นระดับพลังจึงเสมอกับซูเปอร์แมน จากความสามารถที่สูงมากในซีนที่เขาตั้งท่าจะบิน การกระโดดแต่ละครั้งอาจจะสูงขนาดขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลกได้เลย แล้วก็มาถึงคนที่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับซูเปอร์แมนความสามารถทางกายภาพของเขาแทบไม่ต้องพูดถึงเก่งและรวดเร็วเป็นที่สุด แต่บางทีก็เป็นง่อยไปได้ง่ายๆ จากแค่การอยู่ใกล้ๆกับแร่คริปโตไนท์ก็แดงหมดซะแล้ว แต่นั่นก็ยังไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เขาไม่ใช่ผู้ที่กระโดดได้สูงที่สุดอยู่ดี เพราะการกระโดดในแต่ละซีนแต่ละครั้งสามารถสูงขึ้นไปเหนือยอดตึก บินเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศได้ง่ายๆ แม้จะไม่ใช้พลังบินช่วย มาถึงคนสุดท้ายที่พลังเวอร์วังอลังการ ชนิดที่ว่ายังหาขีดจำกัดไม่ได้ One Punch Man นะครับ หลายคนเคยคิดกันบ้างไหมว่าถ้าเอา One Punch Man มาสู้กับโกคูแล้วใครจะชนะ หลายคนอาจจะบอกว่าก็คนนี้นะสิไม่เห็นมันเอาจริงในการต่อสู้อะไรสักครั้ง เหมือนใช้ท่าเอาจริงแต่ก็ยังมีท่าที่เอาจริงมากกว่าออกมาอีก และคนนี้อยู่นอกโลกได้ บางทีอยู่ในระดับที่สูงกว่าซูเปอร์แมนไปแล้วก็ได้ จากตอนที่เขาสู้กับโบรอสเขาใช้พลังซูเปอร์ฮีโร่ดีดตัวกลับออกมาจากดวงจันทร์มาถึงโลกได้ด้วยพลังการกระโดดล้วนๆ ไม่ใช่ตั้งท่า act เตรียมบินเหมือนอย่างซูเปอร์แมน เหมือนนี่จะบอกว่าเขาเป็นฮีโร่ที่กระโดดได้ไกลที่สุดในโลกการ์ตูนเลยก็ว่าได้ ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ